30 นาทีต่อไปนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง ละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี รักนี้มีพอเพียง
อย่าท้ออย่าถอย หลายคนเขาคอยมองอยู่ เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มัน เปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า
บทประพันธ์และบทวิทยุโดยวรการ ของคณะมิตรประสานการละคร โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ได้ณบัดนี้ รักนี้มีพอเพียง ตอนที่ 19 ความเดิมตอนที่แล้ว ฐานะการเงินของพระไทยในกรุงเทพเริ่มฟื้นตัวโดยการดูแลและบริหารของทนายบุรี เช่นเดียวกับที่สวนและไร่ก็ขายผลิตผลได้กำไรดี พระไทยมีโครงการจะทำบ้านสวนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเผยแพร่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ยาหยีรู้ข่าวจึงชวนเพื่อนมาหาพระไทยเพื่อขอคืนดี และวางท่าเป็นคู่มั่นอย่างเต็มที่ แต่กระแตก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีจนจำปีและชิดแปลกใจ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับฟังเรื่องราวชีวิตรักและการต่อสู้ เพื่อเชิดชูและเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รักนี้มีพอเพียง ได้แล้วครับ
เห็นไหมยายหยี ได้อ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างนี้ แสนจะสบาย อากาศก็สดชื่นกว่าที่กรุงเทพเป็นไหนไหน
อยู่แค่วันสองวันนะได้หรอกยายหมอ แต่ถ้าให้อยู่เป็นเดือนเป็นปีสำหรับฉันแล้วก็ไม่มีทางแน่
แต่ถ้าเธอต้องการง้อขอคืนดีกับคุณผไท เธอก็ต้องอยู่ที่นี่เหมือนเขาให้ได้นะยายหยี
ฉันก็ลากคุณประไทยกลับไปกรุงเทพด้วยกันก็หมดปัญหาแล้วนี่
อ้าว และที่นี่ล่ะ ฉันว่าเขาลงทุนลงแรงไปกับมันมากเชียวนะ
ก็จ้างคนดูแลต่อไปสิ อาจจะเป็นแม่กระแตที่เจ้ากี้เจ้าการทำตัวเป็นเจ้าของบ้านต้อนรับเราก็ได้
พูดถึงแม่คนนั้นฉันยังสงสัย เธอคิดเหมือนฉันไหมยายหมอ ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นดูไม่ธรรมดาเลยนะ
เด็กที่ไหนกันยายวดี สาวสะพรั่งเต็มที่เลยล่ะ ถึงจะนุ่งยีนสวมเสื้อเชิ้ตอย่างผู้ชาย แต่หุ่นและก็หน้าตาอย่างเงี้ย ลองแต่งหญิงเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าสาวๆอย่างพวกเราจะอายไหม
เธอจะชื่นชมคนอื่นทำไมยายหมอ ต่อให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์มาจากไหนฉันก็ไม่สน เพราะฉันเชื่อว่าฉันจัดการกับประไทยได้ ไม่กล้าแข็งข้อกับฉันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ
พี่กระแต พี่กระแต
อ้าวในตัว นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วคุณพไทย
คุยกับพ่อแม่อยู่หน้าบ้านนะฮะ ได้ยินแว่วแววว่าจะไม่ยอมกลับไปที่บ้านเขา แต่จะพักอยู่ที่บ้านเราน่ะ
จะทำอย่างนี้ได้ยังไง มีแขกมาหาทั้งทีแล้วจะหนีไปไหน
เธอก็รู้ว่าไม่ใช่แขกธรรมดานี่นะ
คุณพไทย
ฉันไม่อยากเจอหน้ากับแม่ยาหยีอีกต่อไป
แต่คุณจะแก้ปัญหาด้วยการหลบหน้าเขาไม่ได้นะคะ
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
คุณก็ต้องเผชิญกับความจริงสิคะ จะได้พิสูจน์ตัวแล้วก็พิสูจน์หัวใจของคุณให้ทุกคนเห็น เว้นแต่ว่าคุณกลัวจะใจอ่อนกับคุณยาหยี
ถ้าเป็นอย่างนั้นพี่กระแตทำยังไงล่ะฮะ
พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เคยมีคนสอนพี่ให้มีความมั่นใจในตัวเขา พี่จึงเชื่อและศรัทธาตลอดมา ไม่เคยกังวล แม้ต้องตาจะมาวุ่นวายอยู่ใกล้ๆ จนเดี๋ยวนี้ ยายต้องยอมยกธงขาวล่าถอยไป แต่ตอนนี้มีบทพิสูจน์ใหม่ที่ใหญ่กว่าเก่า พี่ก็ยังมั่นใจในตัวเขาอยู่ดีอะ
ในตัว ไปบอกนะเตือน ไม่ต้องจัดห้องพักให้พี่ที่นี่แล้วนะ
ทำไมล่ะคะพี่ผไทย
เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านสวน ที่นั่นเป็นบ้านของพี่ ไม่จำเป็นต้องหนีหรือหลบหน้าใคร
ดูนั่นยายหยี มีรถใครกำลังแล่นมาทางนี้
ฉันจะรู้ได้ยังไงยายหมอ นี่ แก ฉันเรียกได้ยินไหม
คุณเรียกใครเหรอครับ
ก็เรียกแกน่ะสิ หรือว่ายังมีคนอื่นอยู่แถวนี้ โง่นี่ ตัดเงินเดือนซะเลยดีไหม
โอ้ยถ้าผมมีเงินเดือนนะสงสัยถูกคุณตัดจนหมดแล้วละอ๋อ ผมชื่อชิดนะครับไม่ได้ชื่อแก
แหมปากคอไม่เบาเหมือนกันนะ เพื่อนฉันคงจะถามนายว่า นั่นคนขับลงมาจากรถแล้ว คงไม่ต้องถามแล้วล่ะ
พระไทย ในที่สุดคุณก็มาจนได้ คุณจะดีใจไหมที่ได้พบกับลูกหยี เงยหน้าขึ้นมามองวันนี้หน่อยสิคะพระไทย ลูกหยีรอคุณอยู่นี่ค่ะ
อ้าวลงมาด้วยกันสิ จะนั่งอยู่ทำไมในรถอะมา
เอ้า แล้วทำไมคุณต้องลากฉันกับในตัวมาด้วยนะ
ไม่เคยได้ยินเหรอกระแต เหมือนทับหนุนอุ่นใจไม่สู้กลัวน่ะ
อ๋อ พี่กระแตเป็นทัพหนุน พี่พไทยก็เป็นทัพหลวง แล้วผมละฮะจะเป็นอะไรดี
นายก็เป็นทัพหน้าสิ
เย้ ดีครับ
ทับหน้าน่ะตายก่อนทุกทีอ่ะ
ว้า ชักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั่นข้าศึกถลาลงมาแล้วเห็นไหม
พระไทยคะ ลูกหยีมาแล้วค่ะ มัวยืนพูดอะไรอยู่คะ ทำไมไม่ขึ้นบ้านสักที
โอ้โห วิ่งเข้ามากอดแขนพี่พไทยทันที สงสัยศึกครั้งนี้จะใหญ่หลวงซะแล้วล่ะพี่กระแต ทัพหลวงของเราจะแย่ไหมนี่
เบาๆในตัว ไปคุยกันข้างบนดีกว่านะคะ ตรงเนี้ยแดดชักร้อนแล้วค่ะ
ไปเถอะค่ะพระไทย ยายหยีมีเพื่อนมาด้วย2 คนอยู่ข้างบนบ้านของเรานั่นไงคะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณวดี ส่วนคุณหมอก็ยินดีที่ได้พบกันอีกคน
คนทั่วไปไม่ค่อยอยากจะเจอหมอสักเท่าไหร่ แต่พบกันนอกโรงพยาบาลอย่างนี้ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ คุณพไทย
เลิกพูดเรื่องหมอเรื่องโรงพยาบาลดีกว่า ที่จริงต้องต่อว่ายายหมอที่ไม่ยอมส่งข่าวตอนที่พระไทยถูกยิงให้ลูกหยีรู้
แต่ว่าฉัน
ถ้าเธอบอกฉันต้องรีบมาดูแลพระไทยทันทีอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพระไทยยังเจ็บอยู่มะ ลูกหยีเป็นห่วงพระไทยจริงๆ และบ้านป่าเมืองเถื่อนที่เอะอะอะไรก็ยิงกันอย่างเงี้ย ลูกหยีไม่อยากให้พระไทยอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วล่ะ
แต่ที่นี่เป็นบ้านผม
แล้วที่กรุงเทพไม่ใช่บ้านของพระไทย บ้านที่เราตั้งใจจะอยู่ด้วยกันหรือคะ
คุณรู้เรื่องที่ผมซื้อบ้านกลับคืนมา <laughs> มิน่า
เพราะลูกหยีคอยติดตามข่าวของพระไทยด้วยความเป็นห่วงตลอดเวลานะสิคะ ถึงได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพระไทย
แต่อาจจะไม่รู้อยู่อย่างหนึ่งก็ได้นะ นี่กระแต
คุณยาหยีทราบแล้วค่ะ ว่ากระแตเป็นฝ่ายบัญชีแล้วก็เป็นแม่บ้านที่นี่
โธ่โธ่โธ่คุณกระแตไม่น่าไปลดความสำคัญของตัวเองอย่างนี้
จะบ้าเหรอพี่ชิด มาเรียกฉันว่าคุณเคินทำไม
ก็พวกเราอยากยกย่องพี่กระแตและให้ความสำคัญเหมือนกับนายนี่จ๊ะ
มิเอาเราอยากจำปี ฉันอยากเป็นของฉันอยู่อย่างเงี้ย ขี้เกียจเป็นคังคกขึ้นวอ หรือแมลงปอใส่ตุ้งติ้งน่ะ และมิว่าต่อไปฉันจะอยู่ในฐานะอะไร เราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเก่า
แล้วพี่กระแตไม่คอยเฝ้าพี่ผไทเอาไว้หรือฮะ ระวังจะถูกคนอื่นงาบหรือฆ่าไปรับประทานนะจะบอกให้
ต่อให้คุณยาหยีคนนั้นจะเหมือนแมวสักแค่ไหน แต่คุณพไทยก็ไม่ใช่ปลาย่างนี่นะ หรือถ้าเขาจะยอมให้ถูกคาบง่ายๆ ก็คงต้องตามใจเขาแล้วล่ะ
นี่ ฟังหรือดูเป็นตัวอย่างไว้นะจำปี ยอดหญิงที่แท้จริงต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เอาแต่หึงตะบี้ตะบัน
ฉันไปหึงพี่ชิดตอนไหนพูดให้ดีๆนะ
จ้าจ้าไม่หึงก็ไม่หึง แต่ไม่รู้เมื่อวานใครดึงหูไอ้ชิดซะแทบหลุดตอนหยุดมองสาวๆที่เดินมาน่ะ
วันหลังจะควักลูกตาออกด้วย
อุ้ย
เห็นสาวๆสวยๆแล้วเป็นไม่ได้
อุ้ย
หูตาเป็นมันขึ้นมาทันใด
โอ้โห ขนาดบอกว่าไม่หึงนั่นเนี่ย ถ้าหึงจะขนาดไหน ว่าแต่ตอนนี้พี่ผไทของตัวถูกแม่นั่นตามตื้อจนหลวมตัวไปหรือยังนะเนี่ย
ขณะนี้ท่านกำลังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ของคณะมิตรประสานการละคร ในโครงการละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟัง รักนี้มีพอเพียงต่อไปได้แล้วครับ
พระไทยคะ ยังไม่หายโกรธลูกหยีอีกหรือคะคนดี
ผมไม่ได้โกรธ
จริงเหรอคะ ลูกหยีดีใจดีใจ อย่างนี้ใช่ไหม ที่เรียกว่าความรักคือการให้อภัยน่ะ แสดงว่าพระไทยอ่ะยังรักลูกหยีมากเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ที่ผมบอกว่าไม่ได้โกรธ หมายความว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลยต่างหากล่ะ ผมอยากจะขอบคุณด้วยซ้ำไป ที่ทำให้ผมมีโอกาสได้พบกับอะไรดีๆ ได้พบกับคนที่ทำให้ผมรู้ว่าความสุขที่แท้จริงในชีวิตคืออะไร
ไม่จริงค่ะ ลูกหยีไม่เชื่อ คุณพูดอย่างนี้เพราะต้องการแก้แค้นลูกหยีใช่ไหม คิดให้ดีสิคะพระไทย ยิ่งแค้นมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่ายิ่งรักมากเท่านั้น เรารักกันไม่ใช่หรือคะพระไทยคะ
พูดว่าเคยรักจะถูกต้องกว่านะ ผมยอมรับว่าเคยรักคุณมาก มากจนอยากจะฝากชีวิตไว้ แต่คุณเป็นคนไปจากผมเอง ในเวลาที่ผมไม่เหลืออะไร และต้องการกำลังใจอย่างที่สุดในตอนนั้น
คนเราทำผิดกันได้ไม่ใช่หรือคะ แต่เมื่อสำนึกได้ก็ควรได้รับการให้อภัย
ผมถึงบอกว่าไม่ได้โกรธคุณแล้วยังไงล่ะ แต่ถ้าจะให้กลับไปรักเหมือนก่อนก็คงเป็นไปไม่ได้
เพราะตอนนี้คุณมีผู้หญิงคนใหม่ นางเด็กบ้านนอกที่ชื่อกระแตอะไรนั่นใช่ไหมคะพระไทย ถามหน่อยสิว่า มันมีอะไรดีกว่าลูกหยีตรงไหน รูปร่างหน้าตา ลูกหยีมั่นใจว่าสวยกว่า ฐานะวิชาความรู้
มีอย่างหนึ่งที่คุณสู้กระแตไม่ได้ และไม่มีวันสู้หรือเทียบได้ นั่นก็คือหัวใจ กระแตรักผมในเวลาที่ผมไม่มีอะไร กระแตพร้อมจะยืนเคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอดเวลา และที่เหนือกว่าสิ่งใดเวลานี้ผมรักกระแต รักเขามากเกินกว่าที่จะหันมารักคุณหรือรักผู้หญิงคนไหนได้อีกแล้วยาหยี
ฉันว่าเรากลับกันดีกว่า อยู่ต่อไปก็เสียเวลาเปล่านะยายหยี ลองคุณประไทยก็พูดถึงอย่างนี้แล้วแล้วก็
แต่ฉันไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าฉันจะแพ้นะยีหมอ
ไม่เชื่อยายหมอเธอก็ควรจะเชื่อฉัน เธอกับคุณประไทยเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับแล้วล่ะ
ไม่มีใครเข้าข้างฉันเลยหรือไงเนี่ยวดี ฉันยังมีความหวังถ้าตั้งใจพยายามทำอย่างจริงจัง
แต่ฉันอายคุณพไทยเธอจะทนทู่ซีอยู่ต่อไปได้ยังไง ในเมื่อเขาพูดตัดรอนเธอแถมยังมีคนใหม่เป็นตัวเป็นตนอย่างนี้
ขอเวลาฉันอีกคืนเดียวเท่านั้นวดี ฉันขอแค่คืนนี้
เธอจะทำอะไรหรอยายหยี
ฉันจะขอให้ป้าไทยเลี้ยงส่งฉัน ทำนองว่าเราจะจากกันด้วยดี และฉันจะแต่งตัวให้เซ็กซี่ และสวยที่สุดในชีวิตของฉัน เราจะดื่มด้วยกัน เพราะฉันรู้ว่าป้าไทยเป็นคนคอไม่แข็งเท่าไหร่ แล้วพอบรรยากาศให้ และฉันก็เต็มใจด้วยอย่างนี้ อ๋อ อาจจะต้องมีการลงทุนสักหน่อย
หมายความว่า เธอคิดจะ
ถ้าคอยดูฝีมือฉันก็แล้วกันว่าดียายหมอ ฉันขอวางเดิมพันด้วยตัวของฉันเองเลยล่ะ
โอ้ รู้สึกมึนหัวจัง เราไม่น่าถูกยาหยีกับเพื่อนๆขยันขยอ จนยอมดื่มเข้าไปหลายแก้วอย่างนี้ ช่างฮะ รีบเข้านอนดีกว่า
พระไทยคะ
ฮะ ยาหยี นี่คุณเข้ามาในห้องผมทำไมเนี่ย
ก็เข้ามารอพระไทยไงล่ะคะ พรุ่งนี้ เราจะจากกันแล้วใช่ไหม คืนนี้ลูกหยีเลยอยากจะใช้เวลาอยู่กับพระไทย ให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้ ลูกหยีไม่ขออะไรมากไปกว่านี้ ถึงจะเลิกรัก ก็ขอให้สงสารลูกหยีบ้างเถอะนะ
ปล่อยผมนะยาหยี แล้วออกไปจากห้องผมเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ ดูลูกหยีสิคะพระไทยค่ะ ดูให้เต็มตา ว่าเนื้อตัวของลูกหยี ที่คุณเคยอยากเห็น เคยขอสัมผัสมากกว่าการเป็นคู่มั่น มันยังเหมือนเดิมสำหรับคุณพระไทยไหม
ยาหยี นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ลูกหยีจะมอบตัวและหัวใจให้พระไทย ด้วยความเต็มใจยังไงล่ะคะ แม้จะเป็นคืนเดียวเท่านั้น แต่เราจะได้ไม่ลืมกันตลอดไป ลูกหยีรักคุณนะคะพระไทยคะ
ไม่นะ ไม่นะยาหยีอย่าไม่เอานะคุณจะทำอะไรเนี่ยไม่
พระไทย พระไทย
เอานะ
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ วรการเจริญดี ธีระบุญยฤทธิ์ แพรพันทิพย์ยิ่งรุ่งเรือง จักรีชุ่มนิกาย สัจพจน์สีหเมธี วรวรรณสิริสุวรรณ ประนิธีรัตนวิจิตร ยาดาวิทยาพันธ์ประชา วราพรโกสุมสุริยา อัศวเทพจุรารี พรพจน์ครุฑเวโช และแมนวดีนุยุทธ อาทรพาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ ควบคุมการแสดง ชนัทหานอาสา บันทึกเสียง ธีระบุญยฤทธิ์และอัศวเทพให้เพลงประกอบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีระบุญยฤทธิ์ควรหาเวชสิทธิ์ อำนวยการผลิต บันทึกเสียงที่สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชนได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีแต่ความสุข ความสำราญ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าไปท้อถอยแล้วก็อย่าคอยแต่วาสนา ล้มแล้วลุกขึ้นเพื่อจะเดินก้าวไปข้างหน้าความหลังที่พลาดผิดมาใช้มันเป็นยา เป็นยาเตือนใจ ไอ้คำว่าแพ้ไม่มีแน่ๆหากใจยังสู้ ถ้ มัวนิ่งอยู่ก็คงไม่รู้ว่ามีเส้นชัย แขนขาตาบอดขอเพียงแต่ไม่ถอดใจ วาดฝันวิมานเอาไว้แล้วก้าวไปให้ถึงความฝัน อย่าท้ออย่าถอยหลายคนเขาคอยมองอยู่เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าพวกเราก้าวไปข้างหน้า ไม่มัวคอยวาสนา ในไม่ช้าคงคว้า เหรียญชัย อย่าท้ออย่าถอยหลายคนเขาคอยมองอยู่เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าพวกเราก้าวไปข้างหน้าไม่มัวคอยวาสนา ในไม่ช้าคงคว้า เหรียญชัย